สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะไป ขุดข่ากันค่ะ พาแวะมาดูดอกกระเจียวดอกแรกของปีนี้ที่สวนข้างบ้านค่ะ นี่เพิ่งออกดอกแรกนะคะ หรือบางพื้นที่เรียกว่าดอกดิน แต่ที่บ้านเรียกกระเจียวป่ากระเจียวขาวนี่ค่ะ ดอกใหญ่มากค่ะ อันนี้เราก็รดน้ำมันนะคะ มันถึงออกเพราะว่า ฝนไม่ตกนานแล้ว เดี๋ยวเราไปขุดข่ากันนะคะ นี่นะคะ ข่า ข่าแดงค่ะ เป็นข่าเล็กนะคะ ไม่ใช่ข่าใหญ่ นี่ค่ะ ใช้มีดนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ใช้เสียมค่ะ เอามีด จิ้มมาเลยค่ะ ไหนนอหัวเขาอยากได้หัวเขาด้วยนะคะ หัวอ่อนๆ เอาไปต้มจิ้มน้ำพริกนะคะ นี่ นี่ค่ะ แรงมากเลยค่ะทุกคน แต่ก่อนนี่ออกนี่หน่อแดงเลยนะคะ เต็มไปหมด นี่ค่ะ ฝนไม่ตก อันนี้ อันนี้สาวหนองคายหดน้ำเอาเนาะจ้ะนี่ สาวหนองคายรดน้ำเอาจ้า นี่ นี่ แดงๆเลย เดี๋ยวจะเก็บไปฝาก แม่แฟนนะคะ แล้วก็ ญาติญาติกันค่ะ แล้วตัด อันนี้รดน้ำนะคะ มันถึงชุ่มเนี่ยค่ะ ฝนไม่ตกสักครั้งเลยค่ะเนี่ย ตั้งฝนไม่ตกเลย ก็ จะพยายามให้ได้หัวมันนะคะ หัวอ่อนๆของเขานะคะ นี่ เอามีดตัด เดี๋ยวเราก็ไปล้างอีกทีนึงค่ะ ข้างในเดี๋ยวให้ดูข้างในนะคะ มดเต็มเลยค่ะทุกคนดูสิคะ มด มดดำ เนี่ยเต็มเลย มันร้อนนะคะ มันก็มาหาอยู่ที่มันชุ่มๆนะคะ เนี่ย ทางนี้ก็มีนะคะ อันนี้เป็นต้นกล้วย ตายแล้วค่ะ ตายแล้วต้นเนี้ย แต่ว่าเหลือหน่อเขานี่ หน่อกล้วย ทางนี้ก็มีนะคะ เยอะแยะเลย เนี่ย ทางนี้ นี่ค่ะ แล้วก็ตัด เห็นไหมคะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บนึง นี่ค่ะ ทุกคน มุดมานะคะ อาจจะแบบขรุขระหน่อยตั้งกล้องไม่ได้ค่ะ มัน มันเป็นที่แบบ ไอ้นี่มากเลยค่ะ นี่ สองหัว โยนไปเลย อีกอันนี้ อันนี้จะได้หัวไหมเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะคะ ตรงนี้ก็มีนะคะ ติดกับต้นกล้วยเลยค่ะ นี่ สองหน่อ นี่ใหญ่มาก แต่ก็จะไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าแห้งแล้งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอันที่ตัด นี่นะคะ ขาที่เราขุดได้ ยังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวจะขุดให้เสร็จเลยค่ะ หน่อใหญ่ๆก็มี หน่อเล็กก็มีปะปนกันไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ